สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นงานคอสเพลย์ครั้งแรกของพวกเราเนอะ ก็เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าพวกเราคอสเป็นอะไร อ่า มาลองทายกันเลยดีกว่า เห็นหล่อๆแบบนี้ เห็นไหม จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากผู้ชายคนนี้
ชัยชนะความจริงหลักฐานการปะทะมาในชุดใจที่พุ่งไปถึงขั้นสุดยอดในที่สุดก็เจอพวกองค์กรชื่อดังสถานการณ์ค่อยๆเริ่มตึงเครียดกับเป้าหมายสุดท้ายที่น่าหวั่นเกรงผู้ก่อเหตุความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวคือตัวจะเป็นเด็กสมองเป็นผู้ใหญ่ชื่อของเขาคือยาสุโคนัน
เอ่อ โคนันเหรอ เอ่อนะ ก็ความหล่ออาจจะสู้กันได้ แต่แบบหน้าตาแบบนี้ ความฉลาดคงไม่เท่าอะนะคะ <laughs> โอเค อาจจะยากไปดูนี้นึกไม่ออก งั้นมาดูนี่ กลับมาดูนี่ เห็นไหม ผมจุกๆแบบนี้ มีคนเดียว อ่า
ทีนี้นะ บังอาจทำร้ายจิตใจของดีเจผู้มอบเสียงเพลงแห่งความสุขให้กับทุกคน ฉันก็ยกโทษให้หรอกนะฉันคือสาวน้อยน่ารัก ที่ได้รับความรักและความยุติธรรม เซเลอร์มูน รู้นะจ๊ะ ฉันลบใจเอง
พอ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 เลยหยุดเลย คนละเรื่องแล้ว มาซิลมงซิลมูนใช่เรื่องไหมเนี่ย ไม่เห็นหรอว่าเขามากันสองคน อ่ะ นึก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  แต่นึกออกยังนึกออกยัง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกน่ะน่ะเห็นตาเบลเบลอย่างนี้ นึกคำตอบออกแล้วใช่ไหมงั้นก็ตอบมาดังๆเลยพวกเราคือใคร
ฉันอยากรู้เรื่องราวที่กระจ่าง
ผู้ทลายกำแพงที่จะแถลงไข
ผู้ปกป้องไม่ให้โลกถูกทำลาย
ผู้ปกป้องสันติภาพของโลกใบนี้
เผยความชั่วโดยศีลธรรมและความรัก
เติบโตที่แสนน่ารักและทรงเสน่ห์โนซากิโคจิระ
เราสองคนแก๊งร็อกเก็ตแห่งจักร
ไวโฮผู้ดีที่แสนสดใสรอเราอยู่
แฮกแฮกเหนื่อยเนาะ เหนื่อยละไม่ไหว โอเค งั้นนึกไม่ออกก็มาเฉลยกันดีกว่า งั้นก็มาชมกันดีกว่า ว่าพวกเราคือใครกันแน่
やパパやパパいしゃってはしゃぐ恋はけの恋やパパやパパいしゃって胸の恋はガタガタわけもわからずにランマランマでひたひれる君と会ったらランマランマでなんだかんだとすったもんだ世紀末。
อาลังมา เจอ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  อาลังมา ลือตายแน่ นี่มาถึงญี่ปุ่นได้ยังไงเนี่ย ลือซีแน่ เธอนี่พูดไม่รู้เรื่องหรือยังไงเล่า ยังไงฉันก็เป็นแฟนของเธอไม่ได้ หน่อยหน่อยหน่อย อาลังมาหน่อยแน่อีกแล้วเหรออาลังมา
โอเคค่ะต่อไปเลยค่ะมาที่ที่สามนะคะ ทีมเรามาขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ